สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโชลี่ก็มีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมาบอกพี่ๆน้องๆสาวๆสายฝอ เพื่อให้ตั้งรับกับสถานการณ์แบบนี้ ฟังแล้วตกใจมากๆ เพราะว่ามีมากกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งโชลี่ถือว่า ยี่สิบ คนเนี่ย มันเป็นยอดที่เยอะแล้วนะคะ จริงอยู่สาวๆสายฝอมีมากมายเป็นร้อยเป็นพันคนในประเทศเราในบ้านเรา แต่ยี่สิบ คนสำหรับโชลี่นี่คือถือว่าเยอะมาก เป็นสถิติที่ โดนเทเยอะมากๆจริงๆ ฟังแล้วตกใจจึงหยิบมาพูดเรื่องพวกนี้ค่ะ ทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามาหาโชลี่หรือมาคอมเมนต์ในคลิปที่โชลี่โพสต์เพื่อเพิ่ม energy ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ พอส่งเข้ามาแบบนี้เรารู้สึกว่าเราเราตกใจและเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเป็นใยดังนั้นสิ่งที่โชลี่จะพูดต่อไปนี้มันจึงเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆสาวๆสายฝอทุกคน รบกวนฟังกันให้จบนะคะ อยากจะช่วยแชร์ก็ช่วยแชร์ต่อไป เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นความรู้บอกต่อเป็นกระบอกเสียงที่จะทำให้สาวๆไทยของเราได้เข้มแข็งมากขึ้น คือ หลังจากที่มีการติดต่อสื่อสารกันกับแฟนฝรั่งชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ดีนะคะ พอทีนี้พอได้มีการพบคุยกันเรียบร้อย เจอเจอกันเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นครั้งหรือสองครั้ง แต่พอหลังจากนั้นค่ะ สาวๆที่ส่งข้อความมาก็ดีหรือคอมเมนต์มาก็ดี บอกเลยว่า แฟนของหนู พอเขากลับไปเขาหายไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะ บางคนบล็อกทุกช่องทาง บางคนฝรั่งก็ใช้การบอกเลิกโดยการที่ส่งอีเมลมาบอกเลิก ฝรั่งบางคนไม่พูดแม้แต่คำบอกลา อยู่ๆแม่งก็หายไปซะอย่างนั้น สันดานฝรั่งนะคะ สาวๆสายฝอขา สิ่งที่โชลี่จะบอกต่อไปนี้มันคือข้อเท็จจริง และเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งหรือว่า foreigner ชาวต่างชาติเป็นแบบนี้จริงๆ คือ เวลาที่มันจะบอกเลิกใคร หรือถ้ามันไม่ชอบใจอะไร สิ่งแรกที่มันเป็นข้อดีของมันแหละ ถ้าเรามีถ้าเรามีเป็นของตัวเอง มันก็จะทำให้เราดีเช่นเดียวกัน มันเป็นภูมิคุ้มกันเราใน step หนึ่ง แต่ถามว่าทำกับคนทั่วไปทุกครั้งทุกวันทุกบ่อยๆ ครั้งมันดีไหมไม่ดีหรอกค่ะ มันเป็นสันดานดิบที่ที่ที่ไม่ work นะคะ ถามว่าเป็นข้อดีของมันคืออะไร คือเวลาถ้ามันตัดมันตัดง่ายเลย แต่คนไทยเราไม่ คนไทยเราจะมีการห่วงหาอาทรยังมีเยื่อใยยังไม่สามารถตัดขาดได้แค่ครั้งเดียวหรืออะไรใดก็ตามที แต่ฝรั่งสันดานของมันคือถ้ามันอยากจะตัด มันตัดเลย บางคนบอกเลิกโดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆ บางคนบอกเลิกเพราะเนื่องจากว่าบางบางบางคนเนี่ยบางคู่เนี่ยอาจจะท้อแท้ อาจจะหมดกำลังใจในเรื่องของการส่งเสียเลี้ยงดูค่ะ บางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะส่งเสียเงินให้อีกต่อไปแล้ว นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาไม่อยากจะส่งเสียละ เขาไม่อยากจะมีแฟนไทยละ เพราะว่าแฟนไทยเยอะมากมาย ไหนจะครอบครัวเขา ไหนจะครอบครัวผู้หญิง ไหนจะตัวผู้หญิง ไหนจะลูกผู้หญิงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเยอะแยะมากมายไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงไทยเราจะสามารถทำต่อไปได้คือถามเขาก่อนว่า เฮ้ย ถ้าคุณไม่ไม่พร้อมที่จะส่งเสีย สมมุติว่า อ่ะ เดือนละห้าหมื่น คุณไม่พร้อมแล้วเนี่ย เราคุณสามารถที่จะเอ่อ support ฉันเท่าไหร่ได้บ้าง สองหมื่นไหม หรือสัก สองหมื่นห้าพัน ไหม หรือสัก สามหมื่นไหม ไม่ต้องถึงเท่าเดิมก็ได้ ฉันก็เข้าใจคุณใน step หนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งคุณก็ต้องดูแลฉันเช่นเดียวกัน คือมันเป็นการพูดคุยกันนะคะ ถ้าเขากังวลเรื่องเงิน เราก็ต้องคุยเรื่องเงินให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ เหมือนกับเราเห็นใจเขาในบางบาง เอ่อในในช่วงเวลาของเขาด้วย เพราะบางทีเขาอาจจะแย่แต่เขาไม่กล้าบอกเรา พอไม่กล้าบอกมันเป็นการที่พอไม่คุยกัน มันก็เลิกเลยดีกว่า กูไม่เอาละ ฝรั่งมันก็จะแบบมันก็จะรักตัวมันเองมากกว่า โดยการถ้าวันหนึ่งมันรู้สึกว่ามันแย่แล้วเนี่ย มันก็จะ protect ตัวเอง ซึ่งมันเป็นข้อดีค่ะสาวๆ ดังนั้นสาวไทยที่ชลลี่จะบอกต่อไปนี้คือ คุณจะต้องรักตัวเองให้มากพอก่อน ถ้าคุณรักตัวเองให้มากพอแล้วเนี่ย วันหนึ่งคนทุกคนนะคะ เวลาที่มันจะเห็นแก่ตัว มันจะเกิดการเห็นแก่ตัวแบบ แบบแบบที่คุณไม่คาดคิด เหมือนเราอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เมื่อก่อนเรารักมากเลย แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ยแม่งอยู่กันไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอะ หันกลับมารักตัวเองดีกว่า เฮ้ยกูรักตัวเองแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูอยากเลิก เราก็เป็นเช่นเดียวกัน เราก็เราก็ทำได้เลยอะถ้าวันหนึ่งเราอยากจะเห็นแก่ตัวค่ะ สันดานดิบของเราหรือว่าของใครๆ หรือว่าของคนอื่นหรือของฝรั่ง มันมีกันแทบทุกคนนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้ที่ชลลี่อยากจะมาบอกว่า ไม่ว่าเขาจะกลับไปแล้วเขาจะบอกเลิกเรา โดยการบล็อกเรา โดยการที่ไม่ติดต่อเรา หรือใดๆทั้งสิ้น ที่ไม่อยากเราไม่อยากจะมีคุณในชีวิตของเขาแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือยอมรับความจริงก่อน สิ่งนี้จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในตัวเราค่ะ ถ้าเรารู้จักคำว่า ยอมรับความเป็นจริงว่าเฮ้ยเขาทิ้งเราไปแล้วนะ ยอมรับให้ได้ก่อน ถ้าเรายอมรับได้เราจะเดินหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าเรายอมรับไม่ได้แล้วมัวมาหวนคิดแต่ว่าเขาทิ้งเราไปเพราะอะไรวะเขาเลิกเราไปเพราะอะไรวะ งงมากเลยเสียใจ เข้าใจว่าเสียใจค่ะ เข้าใจว่าเจ็บค่ะ แต่จงจำไว้ว่าถ้าผู้ชายมันรักเรามากพอ มันจะไม่ทิ้งเราไปแบบเงียบๆแบบเหี้ยๆแบบเลวๆแบบนี้ ดังนั้นสาวๆขารักตัวเองและยอมรับความจริง และที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะ เขาไม่รักเราแล้วก็คือไม่รักเราแล้วค่ะ จงปล่อยเขาไป และหาคนที่เขารักเราพร้อมที่จะ support เราทั้งร่างกายและจิตใจ ดึงเขาเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าเรามัวแต่ไปหวนคิดว่าทำไมทำไมมีคำถามอยู่ตลอดเวลาคำตอบมันไม่ได้แน่นอน เพราะเขาจากเราไปแล้ว ดังนั้นเดินหน้านะคะสาวๆ และทำตัวเองให้ดูดี อย่าโพสต์โหยหวน โหยหาหน้า Facebook หน้าโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าทำแบบนั้นเพื่อทำลายตัวเองค่ะ จงให้ทำทำให้ตัวเองมีความสุข พอหมดคนนี้ไป จงให้คนนั้นมันหันกลับมาเห็นว่า พอไม่มีกูแล้วทำไมมึงดีขึ้น หรือกูไม่มีมึงแล้วชีวิตกูแม่งโคตรดีขึ้นเลยทำให้ตัวเองดูดีขึ้นค่ะ เมื่อไหร่ที่เราดูดีขึ้น เราจะดึงดูดคนดีๆเข้ามา แต่ถ้าเรายังจมปักอยู่กับความทุกข์ ความโศกที่เขาจากเราไป ทิ้งเราโดยไม่มีสาเหตุ แล้วเราจะเสียน้ำตาไปเพื่ออะไรให้กับผู้ชายเร็วๆคนนั้น ถูกไหมคะ ดังนั้นหันกลับมารักตัวเองค่ะ อย่าเสียเวลาชีวิตแม้แต่วินาทีเดียวกับผู้ชายที่มันเลือกที่จะทิ้งเราไป โดยไม่มีเหตุผลค่ะสาวๆ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ